อวยยศสามีดีที่สุด วิกกี้ สุนิสาเป็นปลื้มชายชาตโยดมทำหมัน ให้เป็นของขวัญแต่งงาน 10 ปีสุดภูมิใจสามีดีที่สุด พร้อมเตรียมให้รางวัลคุณสามี ทำเอานักแสดงและนางแบบดังวิกกี้ สุนิสาเจตถึงกับปลาบปลื้ม และภูมิใจในตัวชายชาตโยดมสุดๆ หลังคุณสามีตัดสินใจทำหมันให้เป็นของขวัญแต่งงานครบ 10 ปี ล่าสุด 25 ตุลาคม 2566 วิกกี้ได้ออกมาเปิดใจว่าจริงๆ คุยกับพี่ชายมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ในวันฉลองครบรอบแต่งงาน 10 ปี ซึ่งวันนั้นเขาก็บอกว่าเขามีของขวัญจะให้ซึ่งตอนแรกตื่นเต้นว่า เขาจะซื้ออะไรให้แต่ปรากฏว่าได้ของขวัญที่ดีกว่านั้น คือเขาบอกว่าเขาจะทำหมันให้เพราะวิกกี้เคยขอพี่ชายไปนานแล้วว่าจะขอมีลูกแค่2 คน วิกกี้เผยอีกว่าตอนแรกก็มีการปรึกษากันว่า หลังจากคลอดลูกคนที่2วิกกี้จะทำหมันเองเลยดีไหม แต่พอไปศึกษาหาข้อมูลมาก็พบว่าถ้าผู้หญิงเป็นฝ่ายทำหมันจะฟื้นตัวค่อนข้างยากกว่าผู้ชายก็เลยไปบอกพี่ชายจนสุดท้ายเขาก็มาพูดเองเลยว่าเดี๋ยวเขาทำให้ก็แล้วกัน โดย ชายได้ไปทำมาหมันมาเรียบร้อยแล้ว เมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ก่อนพอทำเสร็จออกมาจากห้องผ่าตัดเขาก็บอกว่าไม่ได้เจ็บแต่มีอาการตึงๆหน่วงๆแล้วอีกวันก็กลับไปถ่ายละครฉากบู๊เลยก็รู้สึกสงสารสามีเหมือนกัน ส่วนเรื่องภาวะฮอร์โมนเปลี่ยนหลังทำหมันวิกกี้เผยว่าได้ศึกษาข้อมูลและมีการคุยกับคุณหมอมาแล้วเหมือนกันคุณหมอก็บอกว่าแล้วแต่คนบางคนก็ไม่ได้เป็นอะไรเลย ส่วนเรื่องการทำการบ้านและอารมณ์ก็ยังไม่เห็นอาการที่เปลี่ยนไปของพี่ชายแต่เรื่องทำการบ้าน ยังไม่ได้ลองเพราะยังอยู่ในช่วงพักฟื้นแต่คิดว่าหลังจากพ้นช่วงพักฟื้นก็ต้องมีการให้รางวัลสามีกันนิดหน่อย วิกกี้ยังเผยถึงคุณสามีด้วยความภูมิใจว่า เรารู้สึก appreciate มากเพราะว่าเราก็เข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผู้ชายทุกคนที่ตัดสินใจทำเรื่องแบบนี้เรารู้สึกภูมิใจและก็ซึ้งใจที่เขาตกลงทำให้สามีคนนี้คือที่สุด